บทโมระปริปป้องกันภัยจากอมนุษย์ทำให้มีสุขภาพดีอายุยืนและพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงอุเทตะยันจักขุมาเอกราชาหลิศาวันโนปัถฐวิปปาโสตังตังนมัสสามิหลิศาวันนัง ปะถะวิปปะพาสังตยัชชะคุตตะตาวิหะเลมุทิวาสังเยพรหม,มานาเวทะคุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาละยันตุนะมัตถุพุทธานาะ,นะมัตถุโพธิยา นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปลิตังกัตตวาโมโลจลติเอสานาอาเปตัดยันจักขุมาเอกราชาหาลิสะวันโนปะถาวิปปะพาโสตังตังนามัสสามิหาลิสะวันนาม ปะทาวิปะพาสังตยายัชะคุตตา,ตาวิหะเลมุลติงเยพรมมะมนาเวทะคุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจมัมปาละยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโม วิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปะนิตังกัตตวาโมโลวาสามะกับปะยิติ